AV Tech Guide Review วันนี้ผมจะมาชวนท่านผู้ชมเปลี่ยนบ้านให้เป็นโรงหนังส่วนตัวกันครับ สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงโรงหนังส่วนตัวหรือว่า Home Theater เนี่ยนอกจากเรื่องของระบบเสียงแล้วนะครับ ด้านระบบภาพเนี่ยก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับ นอกจากทีวีจอใหญ่ ๆ แล้วเนี่ยอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากมีโรงหนังส่วนตัวที่บ้านก็คือ โปรเจคเตอร์หรือว่าเครื่องฉาย ซึ่งให้feeling ในการรับชมเนี่ยเหมือนเราไปชมภาพยนตร์ในโรงหนังจริง ๆ นะครับ แต่โปรเจคเตอร์เองเนี่ยก็มีหลากรุ่นหลายรูปแบบการใช้งานนะครับ ผมเนี่ยเห็นว่าแบบที่เหมาะกับ home theater เนี่ยควรจะต้องเน้นคุณภาพของภาพมาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ อย่างเช่น W5800 โปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ของ BenQ เครื่องนี้ครับ BenQ W5800 เป็นโปรเจคเตอร์ DLP รุ่นใหม่ที่อยู่ในกลุ่ม True 4K HDR Home Cinema Laser Projector หรือเป็น Laser Projector 4K HDR ที่ออกแบบมาสำหรับ Home Theater โดยเฉพาะนะครับ สามารถฉายภาพได้ตั้งแต่ 60 ถึง 200 นิ้ว มีความละเอียดระดับ True 4K UHD 8.3 ล้านพิกเซล มีแหล่งกำเนิดแสงเป็น Blue Laser แบบ Laser Array ที่ล้ำสมัย มาพร้อมกับความสว่าง 2,600 ANSI ลูเมน และเลนส์กระจกทั้งหมดที่มีองค์ประกอบ 14 ชิ้น 7 กลุ่ม เคลือบด้วยวัสดุการกระจายตัวต่ำให้รายละเอียดภาพที่สดใสและโดดเด่นด้วยสีสันนะครับ นอกจากความสว่างแล้ว BenQ W5800 ยังมาพร้อมกับ Contrast Ratio ระดับ 2 ล้านต่อ 1 รองรับ HDR10 HLG HDR10 Plus เสริมด้วยเทคโนโลยี HDR Pro พร้อม Local Contrast Enhancer เก็บรายละเอียดปลีกย่อยทั้งในบริเวณที่สว่าง และพื้นที่มืดสนิทบนหน้าจอ สามารถถ่ายทอดสีสันได้ตามที่ผู้กำกับต้องการ ขณะเดียวกันเทคโนโลยี BenQ Cinematic Color ยังช่วยให้ BenQ W5800 สามารถถ่ายทอดสีสันได้สมจริงระดับ 30 บิตนะครับ หรือว่าเทียบเท่ากับ 1,070 ล้านเฉดสี รองรับการแสดงผล Color Gamut ระดับ Rec 709 100% DCI P3 100% และความแม่นยำของสีถึงระดับ Delta E ต่ำกว่า 1 เลยนะครับ นอกจากนี้ยังได้รับการ calibrate โดยมืออาชีพมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงาน ติดตั้งเบื้องต้นเนี่ยก็สามารถพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องยังได้รับการออกแบบให้สามารถติดตั้งใช้งานได้สะดวกมากขึ้นด้วยฟังก์ชัน 2D Lens Shift 2D Keystone Correction และระบบเลนส์ที่สามารถซูมภาพแบบ Optical ได้ 1.6 เท่าด้วยมอเตอร์ ช่วยให้สามารถปรับอัตราส่วนระยะฉายของโปรเจคเตอร์ได้ง่ายๆ เพื่อการจัดวางที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ โดยที่ยังคงรักษาคุณภาพของภาพไม่มีการสูญเสียรายละเอียดเหมือนอย่างการซูมด้วยดิจิตอล สามารถฉายบนหน้าจอขนาดใหญ่ 150 นิ้วถึง 200 นิ้ว ที่ระยะห่างเพียง 5-6.7 เมตรเท่านั้นเอง ในด้านของการเชื่อมต่อใช้งาน BenQ W5800 มาพร้อมกับขั้วต่อ HDMI และ HDMI eARC รองรับระบบเสียง 7.1 Channel และ Dolby Atmos ได้อย่างเต็มรูปแบบ รวมทั้งขั้วต่อสัญญาณดิจิตอล SPDIF นะครับ พร้อมสำหรับการเชื่อมต่อทั้งระบบภาพและระบบเสียง มีพอร์ต USB-A 2.0 มาให้ 2 พอร์ตสำหรับอ่านไฟล์ข้อมูล นอกจากนั้นยังมีขั้วต่อ 3D Sync Signal รวมถึงขั้วต่อ RS232 และ RJ45 LAN สำหรับเชื่อมต่อกับระบบควบคุม และพอร์ต USB Type B สำหรับงาน service สำหรับการติดตั้งใช้งานและการปรับแต่งเบื้องต้นนะครับ พบว่าสามารถทำได้สะดวกเลยทีเดียวครับ รองรับการใช้งานทั้งในรูปแบบที่เราวางโปรเจคเตอร์เนี่ยตั้งไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังจอนะครับ หรือว่าเราจะเอาโปรเจคเตอร์เนี่ยแขวนเพดานทั้งด้านหน้าและด้านหลังจอก็ทำได้ด้วยเช่นกันครับ สำหรับการตั้งค่าให้ฉายลงบนจอภาพได้พอดีนะครับ สามารถทำได้ทั้งการซูมภาพเข้าออก ซึ่งสามารถซูมได้ถึง 1.6 เท่า การเลื่อนตำแหน่งของภาพนะครับ ทั้งในแนวตั้งและในแนวนอนด้วยฟีเจอร์ 2D Lens Shift ซึ่งสามารถเลื่อนในแนวตั้งได้บวกลบ 50% แล้วก็เลื่อนในแนวนอนเนี่ยบวกลบ 21% นะครับ โดยที่ไม่สูญเสียรายละเอียดภาพนะครับ หรือว่าจะเป็นการปรับแต่งปรับแก้ภาพบิดเบี้ยวจากการวางที่ไม่ได้ศูนย์กลางนะครับ ด้วยฟีเจอร์ 2D Keystone Correction นะครับ ในด้านของการควบคุมสั่งงาน สามารถทำได้ทั้งจากปุ่มกดที่ตัวเครื่องโดยตรง หรือที่รีโมทคอนโทรลซึ่งมีปุ่มคีย์ลัดสามารถเข้าถึงการตั้งค่าต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และด้วยความที่ออกแบบมาสำหรับ home theater นะครับระบบระบายความร้อนด้วยพัดลมของโปรเจคเตอร์รุ่นนี้จึงมีเสียงรบกวนที่ต่ำมากๆนะครับในสเปคเนี่ยเขาระบุว่ามีเสียงรบกวนต่ำเพียง 27-30 เดซิเบล A เท่านั้นเองครับซึ่งในการใช้งานจริงเนี่ยผมก็พบว่าพัดลมระบายความร้อนเนี่ยค่อนข้างเงียบจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยผมยอมรับว่านอกจากความคมชัดแล้วนะครับสิ่งที่สะดุดตาผมมากๆเนี่ยก็คือสีสันที่มันดูสวยสดใสนะครับมันดูมีความน่าตื่นเต้นแล้วก็ดูสบายตาในเวลาเดียวกันด้วยนะครับโดยเฉพาะวิดีโอที่เป็น 4K HDR นะครับที่มีทั้งความสว่างมีทั้งมิติแล้วก็รายละเอียดในแสงเงาเนี่ย ภาพที่ถ่ายทอดจากโปรเจคเตอร์รุ่นนี้เนี่ยผมว่ามันดูสมจริงนะครับมันดูเหมือนจริงอ่ะอย่างเช่น ฉากที่เป็นภาพวิวทิวทัศน์เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ผมเองเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆนะครับมันเหมือนกับว่าเรากระโดดไปอยู่ในหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย feeling เนี่ย คือผมคิดว่า feeling แบบนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะ ได้รับรู้จากการรับชม ในโรงภาพยนตร์ที่มีจอใหญ่ๆอะไรเท่านั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในบ้านของผมได้ด้วยนะครับหรือในฉากที่ภาพโดยรวมเนี่ยมันมีความสว่างมากๆนะครับภาพที่ได้เนี่ยมันก็มีความสว่างสดใสดูสะอาดตาเลยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยสีสันของมันเนี่ยก็ไม่ได้จืดจางลงไปเลยนะครับเมื่อประกอบกับรายละเอียดและก็มิติของภาพเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกหนักใจนะครับที่จะถ่ายทอดภาพยังไงดีให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นเหมือนกับสิ่งที่สายตาของผมเนี่ยได้มองเห็นอยู่เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่มีแสงเงาปรากฏในภาพเนี่ยสมดุลรายละเอียดระหว่างบริเวณที่สว่างนะครับแล้วก็ที่มืดเนี่ย มันทำให้ผม ได้มองเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นเนี่ยเหมือนเวลาเราไปดูในโรงภาพยนตร์ที่มีจอแบบขนาดยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่างกันนิดเดียวแค่จอที่ผมดูอยู่เนี่ยมันมีอัตราส่วนมีสัดส่วนที่ย่อลงมาเพื่อมาอยู่ในบ้านของผมเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับจากที่ได้ลองใช้งานมานะครับผมว่าเครื่องฉายรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นที่ชัดเจนของเขาเลยก็คือเรื่องของสีสันนะครับสมแล้วนะครับที่ calibrate มาให้เสร็จสรรพจากโรงงานนะครับ เวลาเราดูภาพที่เป็น HDR เนี่ยมันก็ดูสบายตานะครับโทนสีอะไรเงี้ยดูเป็นธรรมชาติเลยเรื่องของรายละเอียดในแสงเงาก็ถือว่าโดดเด่นเกินราคาไปมากนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ที่มีจุดขายในส่วนของภาพเนี่ยชัดเจนมากๆคือ ใครที่ไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเวลาได้รับชมภาพที่ได้จากโปรเจคเตอร์ตัวนี้แล้วเนี่ย คุณจะประทับใจมันได้ง่ายมากๆเลยนะครับดังนั้นใครที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ 4K HDR ในราคาที่จับต้องได้สักเครื่องนะครับไปเติมเต็มระบบภาพในโรงหนังส่วนตัวที่บ้านเนี่ยผมว่า BenQ W5800 เนี่ยแหละครับคือตัวเลือกอันดับต้นๆที่คุณไม่สามารถมองข้ามได้เลยนะครับ เอาละครับทั้งหมดนี้ผมคิดว่าคงพอจะเป็นแนวทางในการพิจารณาเบื้องต้นสำหรับคนที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ชั้นดีสักเครื่องมาใช้งานในระบบโฮมเธียเตอร์หรือโรงหนังส่วนตัวที่บ้านนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับถ้าท่านผู้ชมรับชมแล้วชอบใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้กลับมาพบกันอีกทีในคลิปรีวิวและสาระความรู้ใหม่ๆในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ